สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อาจารย์ชัยธรในรายการสมบัติผลัดกันชมครับตัวตนของผมเองนั้นแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับก็เป็นนักธุรกิจขายส่งขายปลีกรถนำเข้าจากยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีความรักความชอบในเรื่องของงานศิลปะนะครับงานประติมากรรมเลยมีโชว์รูมที่ณสยามแกลเลอรี่ตรงลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสองนี่นะครับซึ่งเป็นอาณาจักรพระบูชาและงานประติมากรรมที่มากที่สุดในเมืองไทยครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกในเรื่องของรถยนต์นะครับในรถยนต์ซึ่งเป็นรถครอบครัวที่ทุกบ้านจะต้องมีเลยนะครับถ้าไม่มีต้องบอกว่าเชยมากๆนะครับเพราะมันเป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ให้ทุกคนใช้แล้วก็มีความสุขซึ่งรถนั้นก็คือ Toyota Alphard นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับอาจารย์ได้มีรถรถหนึ่งนะครับที่ราคาถูกลงมาหลายแสนเลยนะครับเพราะหลายเดือนมานี้ครับ Toyota Alphard เนี่ยนะครับจากปกติที่เคยขายคันละสามล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับไปขายกันจนถึงสี่ล้านสอง สี่ล้านสามเพราะว่าขาดของขาดชิป กันทั่วโลกราคาสี่ล้านสอง สี่ล้านสามอย่าไปคิดว่าขายไม่ได้นะขายดีไม่พอขายแต่อาจารย์ไม่ขายครับเพราะว่าราคามันสูงเกินไปแต่ว่าตอนนี้อาจารย์มีรถรถหนึ่งที่เข้ามาราคาถูกลงไปอีก สามสี่ แสนนี่นะครับทั้ง Toyota Alphard รุ่น เอส ซี คือรุ่นเบนซินและก็ Toyota Alphard รุ่น เอส อาร์ ซี เป็นรุ่นไฮบริดและก็ประหยัดน้ำมันนี่นะครับใครสนใจอยากได้อาจารย์มีครบเลยนะครับจะเข้ามาสนอกสนใจแล้วอยากจะได้ราคาปลีกหรือราคาส่งหรือในราคาเงินสดๆเนี่ยนะครับลดได้อีกติดต่อกับอาจารย์มาเลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ สอง หรือ ไอ ดี ไลน์ สุนทรเจ็ดแปดเก้า แล้วคุณจะพบว่าราคาเอาพาดที่ได้จากอาจารย์นั้นแหม่มันน่าใช้และคุ้มค่ากับราคาจริงๆนะครับ